ฮัลโหลครับ ก็ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ก็ วันนี้ดูมีคนเยอะนะครับ <laughs> ก็ รู้สึก ตื่นเต้นนะครับที่ได้มีโอกาสได้มา แบ่งปันนะครับ ก็ ไม่เคยแบ่งปัน เคยจะสอนแล้ววีไม่เคยมาออกมาแบบ แบ่งปันอะไรแบบนี้ก็เอ่อ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยกันครับ <laughs> ครับก็ก็ก็ได้ได้รับโจทย์จากคุณติ๊กมาให้ให้ให้แบ่งปันในเรื่องของ การเติบโตในพระคริสต์นะครับ ซึ่ง ก็ไม่ ตอนแรกก็ก็นึกไม่ค่อยออกว่าจะต้องยังไง เพราะว่าเหมือนเรื่องของการเติบโตก็ ความจริงเราเราทุกคนก็น่าจะจะพอรู้กันอยู่แล้วว่าการเติบโตมัน เรียกว่าคนที่คนที่เติบโตจะมีลักษณะยังไงเราก็พอจะดูออกกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็เลย ไม่รู้อยู่ดียังไงก็นึกถึงอาจารย์เปาโลขึ้นมา แล้วก็ ก็ก็เลยก็เลยคิดว่าน่าจะได้ก็เลยก็เลยลองลองดูแล้วก็เลยลองพยายามเรียบเรียงออกมานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา เราเราลองไปไปดูด้วยกันนะครับ ก็หลักๆก็คือจะอยู่ในพระธรรมกิจการบทที่เก้านะครับ ก็ในจุดประสงค์ของในครั้งนี้นะครับ ก็คือเพื่อที่เราจะเข้าใจถึงสิ่งที่จำเป็นในการเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าอย่างถูกต้องนะครับ ก็ในคำนำนะครับ ก็เป็นคำถามให้กับพี่น้องทุกคนครับ เป็นคำถามที่ว่าการเติบโตเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเสมอใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ เราเราลองมาดูภาพภาพต่อไปนะครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ดูดูจากคำอธิบายก็ได้ครับ ในคำอธิบายบอกว่าแยกสีลมนราธิวาสต้นไม้บังไฟจนจราจรจะมองไม่เห็นแล้ว ไม่เคยมีเจ้าหน้าที่เขตบางรักขับรถผ่านให้สังเกตบ้างหรือประมาณนี้ครับ ก็คือเหมือนจะเป็นไฟอยู่ตรงนี้ประมาณนี้ครับ แล้วก็เวลาถ้าคนขับเลนหนึ่งเนี่ยก็คือจะไม่มองไม่เห็นเลยว่าตรงนี้มันเป็นไฟเขียวไฟแดงไฟอะไรตรงนี้นะครับ มันก็จะอันตราย เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของการเติบโตเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยในในความเข้าใจเราเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าการเติบโตในในสิ่งที่มัน ไม่ดีหรือไม่ไม่โอเคก็ก็มีอยู่บ้างนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองลองนี่เกิดนำไปแล้วเราลองจะเข้าไปดูในในในเนื้อหาที่เราจะ พูดกันเลยนะครับ ก็การเติบโตของ อาจารย์เปาโลนะครับ ก่อนที่เชื่อเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยคงจะได้เรียนรู้เรื่องราวของอาจารย์เปาโลบ้างแล้วว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยชีวิตความเป็นมาของอาจารย์เปาโลเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ ใน ส่วนแรกที่อยากให้พี่น้องได้เห็นคือก็คือในเรื่องของอาจารย์เปาโลก่อนที่อาจารย์เปาโลจะมาเชื่อพระเจ้าเนี่ย อาจารย์เปาโลเนี่ยได้มีส่วนร่วมเห็นชอบกับการฆ่าสเตเฟนซึ่งเป็นผู้เชื่อครับลองอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับ ก็คือในกิจการบทที่เจ็ดข้อห้าสิบเจ็ดถึงบทที่แปดข้อหนึ่งบอกว่าแต่เขาทั้งหลายร้องเสียงดังและอุดหูกรูกันเข้าไปยังสเตเฟนแล้วขับไล่ท่านออกจากกรุง เล่าหินขว้างฝ่ายคนที่เป็นพยานตรัสต่อสเตเฟนได้ฝากเสื้อผ้าของตนวางไว้ที่เท้าของชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อซาโล เขาจึงเอาหินขว้างสเตเฟนเมื่อกำลังอ้อนวอนองค์พระเจ้า หรือว่าข้าแต่พระเยซูเจ้าขอโปรดรับจิตวิญญาณของข้าพระองค์ด้วยสเตเฟนก็คุกเข่าลงร้องเสียงดังว่าข้าแต่องค์พระเจ้าขอโปรดอย่าทรงถือโทษบัดนี้เมื่อกล่าวเช่นนั้นแล้วก็ล้มหลับไปการที่เขาฆ่าสเตเฟนเสียนั้นเซาโลก็เห็นชอบด้วย ก็ในอาจารย์เปาโลนะครับในเริ่ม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 ชีวิตของอาจารย์เปาโลที่ที่ที่บันทึกในพระคัมภีร์ก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอาจารย์เปาโลเนี่ยตอนนั้นยังไม่ได้เป็นผู้เชื่อแล้วก็มีส่วนร่วมในการที่ สังหารผู้เชื่อก็คือสเตเฟน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองมาดูการเติบโตของอาจารย์เปาโลก่อนก่อนเชื่อนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือร่วมเห็นชอบในการฆ่าสเตเฟนนะครับ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ อาจารย์เปาโลเองเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วหลังจากนั้นอาจารย์เปาโลเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีเลยในการที่จะข่มเหงผู้เชื่อ นะครับลองมาดูใน กิจการบทที่แปดข้อหนึ่งถึงสามนะครับจะบอกว่าคราวนั้นเกิดการข่มเหงคริสตจักรครั้งใหญ่ในกรุงเยรูซาเล็มและศิษย์ทั้งปวงนอกจากพวกอัครทูตได้กระจัดกระจายไปทั่วแคว้นยูเดียและแคว้นซามาเรีย ผู้ที่เกรงกลัวพระเจ้าก็ฝังศพสเตเฟนไว้แล้วคร่ำครวญอาลัยถึงท่านอย่างยิ่งฝ่ายซาโลพยายามทำลายคริสตจักรโดยเข้าไปฉุด ฉุดลากชายหญิงจากทุกบ้านทุกเรือนเอาไปจำไว้ในคุกถ้าเราสังเกตการเติบโตของอาจารย์เปาโลในช่วงก่อนเชื่อครับก็คือตอนแรกเนี่ยเขามีส่วนร่วมในการเหมือนเข้าไปร่วมในการที่แบบโอเคปาหินใส่สเตเฟนตอนหลังเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีเลยในการไป ไปตามที่ต่างๆที่คริสเตียนอยู่ก็ไปฉุดกระชาก ลากชายหญิงว่าที่ที่เป็นคริสเตียนเนี่ยออกมาเพื่อจะไปจำในคุกเป็นแค่มันเติบโตที่ในรูปแบบที่ ที่เป็นการเติบโตแต่ว่าเราคิดว่าแบบนี้ไม่ดีเพราะว่าเขาเติบโตในการที่เขามาทำลายคริสเตียนนะครับ อ่าต่อไปนะครับ เท่านั้นไม่พอในกรุงเยรูซาเล็มเนี่ยที่เป็นเมืองหลวงเนี่ยแล้วเขายังไปที่เมืองอื่นๆอีก นอกเหนือจากในเยรูซาเล็มแล้วเนี่ยเขายังไปที่เมืองอื่นอีกโดยดูในกิจการที่เก้าข้อหนึ่งถึงสองครับบอกว่า ฝ่ายเปาโลเองขู่คำรามว่าจะฆ่าศิษย์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเสียจึงไปหามหาปุโรหิตประจำการขอหนังสือไปยังธรรมศาลาในดามัสกัสเพื่อว่าถ้าพบผู้ใดถือทางนั้นไม่ว่าชายหญิงจะได้จับมัดพายังเมืองกรุงเยรูซาเล็ม นอกเหนือจากในกรุงเยรูซาเล็มแล้วเนี่ยอาจารย์เปาโลเนี่ยยังจะไปข่มเหงผู้เชื่อในต่างแดนอีกคือเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าไปขอ ขอวีซ่าขอพาสปอร์ตเพื่อที่จะเดินทางไปต่างประเทศเพื่อที่จะบอกว่าไปเจอคริสเตียนที่อื่นเพื่อที่จะจับกลับมาที่กรุงเยรูซาเล็มมาลงมาลงโทษให้ได้ ซึ่ง เราได้เห็นว่าการเติบโตของอาจารย์เปาโลเนี่ยก่อนที่เขาจะเชื่อเนี่ยเป็นการเติบโตที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเติบโตในการที่ทำลายคริสเตียนเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ โอเคครับหลังจากที่อาจารย์เปาโลเนี่ย ไปที่เมืองดามัสกัสแล้วเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์กับเขาขึ้นอย่างที่ทุกคนทราบว่า ก็พระเจ้าให้อาจารย์เปาโลเนี่ย ตามองไม่เห็น แล้วก็พระเจ้าก็คือ คุยกับอาจารย์เปาโลเพราะว่าในก่อนที่อาจารย์เปาโลจะมาเชื่อเนี่ยอาจารย์อาจารย์เปาโลเนี่ยเป็นพวกฟาริสีแล้วก็เชื่อในพระเจ้าแต่ไม่เชื่อพระเยซูเพราะว่าแล้วก็พวก พวกที่เชื่อในพระเจ้าอยู่แต่ไม่เชื่อพระเยซูเนี่ยเป็นพวกยิวพวกนี้เนี่ยเขาจะมองว่า พระเยซูเนี่ยเป็นเป็นคนที่หลอกลวงไม่ใช่เป็นพระเจ้าจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องการที่จะทำลายคริสเตียนทั้งหมดสิ้นไปแต่พอ พระเจ้ามาบอกว่า คนที่ท่านข่มเหงก็คือเราเองอาจารย์เปาโลก็เลย กลับใจแล้วก็ระลึกได้ว่าเอ่อความจริงเนี่ยพระเยซูที่มาเนี่ย มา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 บนโลกแล้วก็เพื่อมาตายแทนมนุษย์เนี่ยก็คือเป็นคนที่พระเจ้าส่งมาจริงๆรู้ที่พระเจ้าส่งมาจริงๆนะครับหลังจากอาจารย์เปาโลกลับใจแล้วเนี่ยก็มาดูการเติบโตของอาจารย์เปาโล หลังจากที่เชื่อแล้วนะครับ การเติบโตของอาจารย์เปาโลหลังเชื่อนะครับอย่างแรกเลยคือการรับบัพติศมาดูในกิจการบทที่เก้าข้อสิบเจ็ดถึงสิบแปดนะครับบอกว่าแล้วอานาเนียก็ไปแล้วเข้าไปเข้าไปในตึกวางมือบนเซาโลกล่าวว่าพี่เซาโลเอ๋ยองค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระเยซูได้ทรงปรากฏแก่ท่าน ปรากฏแก่ท่านกลางท่าน ทั้งที่ท่านผ่านมานั้น ได้ทรงใช้ข้าพเจ้ามาเพื่อท่านจะได้เห็นอีกและเพื่อท่านจะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มบริบูรณ์และในทันใดนั้นเหมือนมีเหมือนมีเหมือนมีอะไรเหมือนเกล็ด ตกจากตาของซาโลแล้วก็ได้เห็นอีกท่านจึงลุกขึ้นรับบัพติศมาก็ จากเรื่องที่เราได้ทราบกันคือ อาจารย์เปาโลเนี่ย ถูกทำให้ตามองไม่เห็นหลังจากนั้นเนี่ยพออาจารย์เปาโลเนี่ย ได้รับรู้แล้วว่าพระเยซูอ่ะคือเป็นพระบุตรที่พระเจ้าส่งมามาช่วยคนทุกคนอาจารย์เปาโลเลยกลับใจแล้วก็อาจารย์เปาโลเนี่ยก็ลุกขึ้นแล้วก็รับบัพติศมา การเติบโตของอาจารย์เปาโลต่อมาคือประกาศเรื่องราวของพระเยซูที่ดามัสกัสและกรุงเยรูซาเล็มในกิจการบทที่ เก้าข้อสิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดบอกว่าเซาโลพักอยู่กับพวกศิษย์ในเมืองหลายวันท่านไม่ได้รีรอท่านประกาศตามธรรมศาลากล่าวเรื่องพระเยซูพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าคนทั้งหลายที่ได้ยินก็พากันประหลาดใจแล้วว่าคนนี้ไม่ใช่หรือที่ได้ทำร้ายคนในกรุงเยรูซาเล็มที่อธิษฐานออกพระนามนี้และเขามาที่นี่หวังจะผูกมัดพวกนั้นส่งมาให้พวกมหาปุโรหิตแล้วเซาโลเข้านอกออกในอยู่กับพวกวัยรุ่นในกรุงเยรูซาเล็มประกาศออกพระนามของพระผู้เป็นเจ้าด้วยใจกล้าหาญและพูดไล่เลียงกับพวกที่นิยมกรีกและพวกนั้นหาช่องที่จะฆ่าท่านเสีย หลังจากอาจารย์เปาโลเนี่ยได้กลับใจปุ๊บเนี่ยเขาก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาพยายาม ตามหาคริสเตียนเพื่อที่จะทำร้ายเพื่อที่จะจับส่งไปที่เยรูซาเล็มเพื่อจะลงโทษต่างๆพอเขากลับใจปุ๊บเขาไม่รีรอเขาก็ประกาศตามธรรมศาลาต่างๆเลย แล้วก็ ประกาศที่เยรูซาเล็มด้วยแล้วก็ออกออกพระนามของพระเจ้าจนจนคนที่ ที่ที่อยู่แถวนั้นเนี่ยเขาก็งงเลยตกใจว่าตอนแรกเนี่ยคนนี้เขาก็เป็นคนที่มาแบบ มาขอแบบจะก็จะไปที่ดามัสกัสเพื่อที่จะมาจับคริสเตียนมาลงโทษอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีกลับมาแล้วกลายเป็นว่าเขากลับกลายเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยว่าเขาเนี่ยประกาศเรื่องราวของพระเยซู แล้วก็พวกนั้นก็แบบงงมากแล้วก็พยายามหาช่องที่จะฆ่าอาจารย์เปาโลนะครับ ต่อไปก็คือประกาศเรื่องราวของพระเยซูที่เมืองอื่นๆก็นอกเหนือจากที่ประกาศที่เยรูซาเล็มดามัสกัสและเยรูซาเล็มเนี่ย อาจารย์เปาโลเนี่ยก็ได้ออกไปประกาศที่เมืองอื่นด้วยในกิจการบทที่สิบสามข้อสามถึงห้าครับบอกว่า เมื่อถืออดอาหารอธิษฐานและวางมือบนบาราสกับเปาโลแล้วเขาก็ใช้ท่านไปเหตุฉะนั้นท่านทั้งสอง ที่ได้รับใช้จากพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงลง ไปเมืองเซลูเคียและได้แล่นเรือจากที่นั่นไปยังเกาะไซปรัสครั้นมาถึงเมืองซาลามิสท่านได้ประกาศพระวจนะของพระเจ้าในธรรมศาลาของพวกยิวและยอห์นก็อยู่ช่วยด้วยก็คืออย่างที่บอกว่าพวกยิวเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อว่าพระเยซูเป็นบุตรของพระเจ้าแต่อาจารย์เปาโลเนี่ยกลับไปประกาศในธรรมศาลาของเขาเลยก็คือ เพราะว่าเนื่องจากอาจารย์เปาโลเนี่ยเป็นยิวมาก่อนแล้วก็ไม่เชื่อพระเยซูมาก่อนแต่ว่าอาจารย์เปาโลรู้แล้วว่าพระเยซูเป็นบุตรของพระเจ้าอาจารย์เปาโลก็ ด้วยความกล้าหาญก็คือไปประกาศเขาเลยทันทีครับ เราก็จะเห็นว่าการเติบโตของอาจารย์เปาโลเนี่ยหลังเชื่อคือจะเป็นการรับบัพติศมาเพื่อแสดงออกว่าอาจารย์เปาโลเชื่อจริงแล้วก็ประกาศเรื่องราวของพระเยซูทั้งในที่ที่อยู่ณปัจจุบันแล้วก็ออกไปที่อื่นด้วยนะครับ ต่อไปเรามาดูว่า อะไรที่มีผลทำให้อาจารย์เปาโลเนี่ยเติบโตขึ้นในทางของ พระคริสต์นะครับอย่างแรกเลยก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการกลับใจเพราะว่าถ้าอาจารย์เปาโลไม่ได้กลับใจเนี่ยอาจารย์เปาโลก็จะไม่สามารถประกาศเรื่องราวของพระเยซูได้นะครับ ก็จากการกลับใจเมื่อกี้เราก็ได้อ่านมาแล้วในข้อที่ สิบเจ็ด สิบแปด ครับก็คือ เนี่ยครับเรื่องว่าท่านได้ลุกขึ้นรับบัพติศมาหลังจากที่ท่านกลับใจแล้ว ข้อต่อไปคือ สละสิ่งสารพัดเราดูในฟิลิปปีบทที่สามข้อเจ็ดถึงแปดบอกว่า แต่ว่าสิ่งใดที่เคยเป็นคุณประโยชน์แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าถือว่าสิ่งนั้นไร้ประโยชน์แล้วเพื่อเห็นแก่พระคริสต์ที่จริงข้าพเจ้าถือว่าสิ่งสารพัดไร้ประโยชน์เพราะเห็นแก่ความประเสริฐ แห่งความรู้ถึงพระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าเหตุเพราะพระองค์ข้าพเจ้าจึงได้ยอมสละสิ่งสารพัดและถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนหยากเยื่อเพื่อข้าพเจ้าจะได้พระคริสต์ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าถ้าเรายังคิดว่ามีสิ่งอื่นใดที่สำคัญกว่าพระเจ้าเราก็จะไม่สามารถการเติบโตของเราจะค่อนข้างยากครับเพราะว่าเราเหมือนเราจะให้ความสำคัญกับพวกนั้นแต่ว่าถ้าเราเรามองว่า พระเจ้าเนี่ยสำคัญที่สุดเราก็จะเติบโตได้ได้รวดเร็วเพราะว่าเราจะเห็นว่าสิ่งนี้สำคัญแล้วเราก็จะสามารถ เติบโตได้แต่ว่าถ้ามันมีสิ่งอื่นๆที่คอยรบกวนหรือคอยดึงเราอยู่เราก็จะสามารถเติบโตได้ช้านะครับ อันนี้เป็นอย่างของอาจารย์เปาโลว่าถ้าเราถือว่าสิ่งนั้นไร้ประโยชน์แล้วเพื่อเห็นกับ สิ่งสารพัดได้ประโยชน์เพื่อเห็นเกิดความประเสริฐแห่งความรู้ถึงพระเยซูคริสต์นะครับ ต่อไป ยืนหยัดในความเชื่อในกาลาเทียบทที่หนึ่งข้อสิบ ตอนนี้เป็นคริสเตียนที่กาลาเทียก็คือเขากำลังละทิ้งความเชื่อไปเชื่อสิ่งอื่นนะครับอาจารย์เปาโลก็ยังยืนหยัดและเขียนจดหมายไป หาคริสเตียนบอกว่าบัดนี้ข้าพเจ้ากำลังพูดเอาใจมนุษย์หรือข้าพเจ้าทำให้เป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าไม่ใช่หรือข้าพเจ้าอุตส่าห์ประจบประแจงมนุษย์หรือข้าพเจ้ากำลังประจบประแจงมนุษย์อยู่ข้าพเจ้าก็ไม่ใช่ผู้ใช้ของพระคริสต์อาจารย์เปาโลพยายามจะเน้น ข่าวประเสริฐของเรื่องของพระเยซูคริสต์ให้กับคริสเตียนที่กาลาเทียฟังครับเพราะว่าอาจารย์เปาโลไม่ได้พูดสิ่งต่างๆเนี่ยเพื่อจะ เอาใจมนุษย์หรือว่าให้ต้องการเอาใจใครแต่ว่าพูดความจริงที่มาจากพระวจนะของพระเจ้าที่เป็นการยืนหยัดใน ความเชื่อของอาจารย์เปาโลครับ ต่อไปใจที่กล้าหาญในการประกาศเรื่องราวของพระเจ้าคือกิจการบทที่เก้าข้อยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับบอกว่าแล้วซาโลก็ออกมาอยู่กับพวกอัครทูตในกรุงเยรูซาเล็มประกาศของพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยใจกล้าหาญ อันนี้เราจะเห็นได้ว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยมีใจกล้าหาญในการประกาศเรื่องราวของพระเยซูกับพวกยิวครับในธรรมศาลา ถึงแม้จะรู้ว่าพวกนั้นเนี่ยไม่ชอบคริสเตียนแล้วก็พยายามที่จะทำร้ายแล้วก็ข่มเหงคริสเตียนแต่อาจารย์เปาโลก็มีใจที่กล้าหาญในการที่จะออกไปประกาศ กับ ชาวยิวนะครับ ก็ สรุปนะครับสิ่งที่จะช่วยเราเติบโตในพระคริสต์นะครับก็คือมีการกลับใจ สละสิกขาบัติยืนหยัดในความเชื่อใจที่กล้าหาญในการประกาศเรื่องราวของพระเจ้าซึ่งในความเป็นจริงเนี่ย อาจจะมีมากกว่านี้นะครับแต่อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่โยสามารถ สรุปมาได้จากสิ่งที่ได้ศึกษาในธรรมในในเรื่องราวของอาจารย์เปาโลนะครับ ครับ ก็ขอบคุณครับจบแล้วครับ